ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีพาเลาะ วันนี้มาเก็บผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นไปทำไอ้ผักดองจ้า เสียงดังดังขออภัยด้วยพี่น้องจ้า ผักแป้น อันนี้อยู่ทางนอกจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใน ยายหวีใบงามขนาดจ้า ผักแป้นหรือผักกุ้ยช่ายนะคะ จ้า หวีจะไปทำผักดองกินกับน้ำพริกจ้า ผักแป้นเป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้อง มันหอมจ้า มันหอมคือใบกระเทียมก็ว่านั่นแหละ ยายหวีต้องตัดสองมือพี่น้อง แต่ว่านี่ตัดมือเดียวจ้า ให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่ก็ผักชีฝรั่งพี่น้อง งึดแต่ทากมากินนี่แหละพี่น้อง ปีนี้มีทากแหม สงสัยมันมานำเห็ดเผิ้งหวานหรือเปล่าบ่รู้นะ เสียงดังก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง แล้วก็เจ้าสร้างบ้านพี่น้อง สร้างบ้านเป็นผักขึ้น ตัดออกไปบ่เบิดพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดหลายก็ถิ่มแหม เอาพอกินจ้า เอาไว้ให้อันหาเขาเจ้ามาขอจั่งซี้นะ เขาเจ้ามาขอ คนไทยอยู่นี่ก็มีจ้า เจ้ามาขอ จ้า ประมาณนี้แหละ ยายหวีเลาะเอาจ้ะนี่ ตัดเอาพี่น้อง ไปตากแดดไว้จักหน่อย แล้วก็อ่อนๆ แล้วก็ไปคั้นเด้พี่น้อง ยายหวีนึ่งข้าวเหนียวไงพี่น้อง ก็เลยเอาน้ำเข้ามาไว้ ถ้าใส่อันส้มผักแป้นก็น่าสนดอกจ้ะ ในมันอันเม็ดบักผักแป้น พี่ปัดลาวขอมา พี่ปัดอยู่ฝรั่งเศสจ้ะ เดี๋ยวสิเอาส่งไปให้ลาวเดือนหน้าจ้ะ เพราะว่ายายหวีพักร้อน เดือนหน้า 2 อาทิตย์พี่น้อง ไทยก็บ่ได้กลับเลยจ้ะ ปีนี้ งามเนาะพี่น้อง รวยสวยอยู่ กินกับผัดไทยเนาะ หาไปอัน เอื้อยร้านนวดลาวมาอัน อยากได้ซั่นดอก ร้านนวดลาวอัน เคยซอยเหลือยายหวีตอนอันผัวตายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลาวบ่ค่อยได้มีเวลามา เพราะว่าเขาเจ้าร้านนวดเนาะ เฮ็ดผู้เดียวจ้ะ เฮ็ดผู้เดียว ผักแป้นงามคักเนาะพี่น้อง เฮ็ดอ่อนรวยสวยอยู่แหม คันพี่น้อง พี่เป็นดง ส่ำนี้ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง ไว้กินกับผัดไทยพร้อมจ้ะ ผัดไทยแล้วก็นี่เป็นเครื่องเคียง อันนี้ยายหวีหว่านใหม่จ้ะนี่ เกิดที่พี่น้อง หว่านก่อนอัน มกรานี่แหละจ้ะ มกรายายหวีหว่าน ขึ้นอยู่จ้า นี่เห็นบ่ ขึ้นพี่น้อง ขึ้นนะจ๊ะ จ้า พาเข้าครัวจ้า ไปคั้นกัน ส้มผักแป้นอยู่ในสวน น้องยายหวีลงมาข้างล่างจ้ะ เลิกงานมา เพราะว่าตากไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตากไว้เทิงนี่จ้ะ ยายหวีก็มาล้างทำความสะอาดพี่น้อง คั้นอยู่สวนเลยพี่น้อง ตากขนมใส่เกลือจ้ะ มีเกลือกับน้ำข้าวม่าส่วนผสม เคยเฮ็ดหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำข้าวม่าแล้วข้าวเหนียวพี่น้อง พอมันเป็นแล้วก็เหยาะผงชูรสไปจักหน่อยจ้า คั้นประมาณนี้เด้อพี่น้อง คั้นอ่อนๆ ส้มผักแป้นเนาะ ส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาแซ่บเด้อพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อย ผู้ใดได้กินส้มผักแป้นนี่เว้ย ป่นปลาเข็งเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่หามาสู่กิน ป่นปลา ป่นเห็ดเฟียง เห็ดเฟียงก็อยู่ตอนหัวนานะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ ยายหวีขอโตคั้นเด้อพี่น้องเด้อ คั้นมันเป็นแล้วยายหวีก็สิไปนั่งกินให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้ะ เราเอาน้ำข้าวม่าใส่ ถิ่มไว้จัก 2 คืน 3 คืนละฮ้อนปานนี้พี่น้อง บ้านเฮาเพิ่นคั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นคั้นเอาน้ำถิ่มดีๆ แล้วก็เอาน้ำข้าวม่าแล้วไปตากแดดไว้เนาะพี่น้องเนาะ จ้า ประมาณนี้เนาะ จ้า งามนะพี่น้องเนาะ ง่าย คั้นส้มผักแป้นส้ม ก็มีวัตถุเนาะพี่น้อง ผักนางกางหญ้ายามหาบ่ยากจ้า เพราะว่าหน้าร้อนมาหากินง่าย มาอยู่เมืองนอกก็คือจั่งอยู่บ้านเฮานะจ้า เอา ยายหวีขอตัวนี่นะจ้า พอเป็นเราจั่งมาซิมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำข้าวม่าใส่ แล้วก็มีข้าวสวยจ้า ข้าวสวยข้าวเหนียวเฮานั่นล่ะ ใส่ จบพี่น้อง บ่มีหยังมากมายจ้า ส้มผักแป้น กินกับป่นกับปลาเนาะ ทางคนไทยเพิ่นซดกินน้ำพุ้นเด้ ส้มผักแป้น
พี่น้อง ส้มผักแป้นยายหวีเป็นแล้วจ้า ส้มผักแป้นเป็นแล้ว แซ่บมากเลยพี่น้อง กินกับน้ำพริกปลาแห้งจ้า น้ำพริกปลาแห้งยังเหลืออยู่ แล้วก็มีส้มตำจ้า ไข่เจียวแหนมพี่น้อง มาจ้าบัดนี้ มากินนำยายหวีเด้อจ้าเด้อ มาบัดนี้ ส้มผักแป้นยายหวีจ้า กินกับน้ำพริกปลาแห้งพี่น้อง ผักเยอะแยะเลยจ้าพี่น้อง ผักอยู่สวนจ้า ก็มีหมูสามชั้นพี่น้อง ยายหวีห่อวันอาทิตย์นะจ้า แล้วก็ไข่ลังๆ พี่น้อง แนวกินหลายพี่น้อง แต่ว่าให้เห็นแค่นี้ พระเอกส้มผักแป้นเนาะ ยายหวีเฮ็ดส้มผักแป้นจ้า แล้วก็ไข่เจียวแหนมจ้าพี่น้อง ไข่เจียวแหนม ตำบักหุ่งอีกพี่น้อง <laughs> มันบ่มีหม่องวางจ้าพี่จ้า ตำบักหุ่งอีก ให้พี่น้องเห็นแค่นี้แหละเนาะ ส้มผักแป้นยายหวีนี่แหละจ้า จ้า วันนี้ด่วนเลยจ้า ส้มผักแป้นเลยพี่น้อง ส้มผักแป้น ปลูกได้กินทั้งปีเลยพี่น้อง ส่วนเวลาอันหิมะลงสิมันก็ตายจ้า มันก็ตายแล้ว ยามนั้นฟูลิ่งขึ้นมา มันก็อันโป่งขึ้นมาอีกจ้า คุยตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง คุยตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวแม่หุงข้าว แซ่บมากพี่น้องเอ้ย มันส้มไหม ส้มพอดีเลยจ้า ดีซะหน่อยตาเว้ย ยายหวีใส่ผงชูรสหน่อยนึงแล้วก็เกลือจ้า นัวพอดีเลยปะเนี่ย ส้มตำแซ่บพี่น้อง กับน้ำพริก แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ว่าบ่เนาะ กินหลายอย่าง ยายหวีกินแล้วสิได้ไปทำงานจ้า ไข่เจียวแหนมพี่น้อง โพดโพเนาะ เฮากินนะ คุณยอมมองของเขามันติดหม้อติดมือพี่น้อง แซ่บมากเลย ส้มผักแป้นกับตำบักหุ่งจ้า ทีหลังนอนฝิงพัดลมนั่นพี่น้อง อากาศร้อนจ้า นอนตากพัดลม ส้มตำเผ็ดพี่น้อง สองคำก็เผ็ดคัก สลัดอยู่สวนพี่น้อง จั่งซี้ละจ้า ยามร้อนมาเนาะ ผักกินบ่อึดจ้า บ่ค่อยได้ซื้อ คือน้ำปลา ผงชูรส พวกหมูจั่งซี้จ้า เนื้อสัตว์ ผักชีก็อยู่สวนเนาะ แม่นบ่จ้า ไข่เจียวแหนมแซ่บมากพี่น้อง พระเอกพี่น้อง ส้มผักแป้น พี่น้องมาเด้อ เอาไปใส่ เอาไปกินกับป่นปลา ปลาทางฝรั่งเศสหลาย ซุปหน่อไม้กับพร้อมกันเนาะ แซ่บเด้อ เลิศมากเลยพี่น้อง เขาบ่กินหลายเด้อผักแป้น เพราะว่าเดี๋ยวสถานที่ทำงานมันจะได้กิน เลิกงานมาจั่งสิจัดด่วนๆ เลยจ้ะ ว่าไปทำงาน จะส่ำนี้ก็ได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปกินบ่ยาวเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายหวีมีคลิปคั่นพร้อม แซ่บมากพี่น้อง ส้มผักแป้นกับตำบักหุ่งกับน้ำพริก ไข่เจียว น้ำ ผักแป้นดองพี่น้อง เป็นแล้ว เป็นแล้ว